แต่กลับไม่โดนมันจะหายเลย ต้องรอมาใหม่ เฮ้ยเอาอีกเว้ยได้อยู่แล้วเว้ยอยู่แล้วเว้ย เอ้ยใหญ่ด้วย มา
ก็น่ามีตัวนะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจย้อนย้อนตึงไว้ตึงไว้อย่างเดียวตึงไว้อย่างเดียวมันโดนเพดานด้วยเว้ยเฮ้ยเจ้ย โดนเพดานด้วยเฮ้ยเข้าเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดง้าง อย่า อย่าแค่
โอ้ย
อุ้ยไม่ง้างไม่ง้างโอ้เวียดมันอุ้ยง้างนิดนึงเวียดเข้าเออ โอ้โหเป็นตัวใหญ่นะโอ้ มาแล้ว
เย่
เจ้าพญาเจ้าพญา
เจ้าพระยาลุย
ลุย <laughs> แต่ที่นู่นปลากัดเช้านะที่นู่นอะ
โอ้
ไม่ไอไอ
อ่าก็จริงนะ
ถ้าจีน คือสว่างปุ๊บแม่งนั่นแหละจังหวะที่ว่ามันสว่างพอดีอะก็หลังจากนั้นคือสายๆมาเริ่มโอ้โหยากไม่เอาเลย ใช่
เรือเรือ
โชคดีคือได้ได้ปลาตอนเช้า กันนะแซมคนละตัว จะดู โอ้ อ่ะเฮีย อ๋อเอาไว้กันขยะ อ้าว
แต่ผมว่า ระเบิดฟุ้งเลย ตียากดีนะ
อะไร ใคร
ครับผมเนี่ยตัดตรงนี้ห้น้าน้ากาแฟ
โอ โอ้ย
มันตีเนี่ยแล้วมันมีอะไร โผล่ขึ้นมาพวกกิ่งไม้มันบัง บัง
โอ้ยตัวสวยว่ะสวย โอ้น่าวิ่งออกมาซัดมากนะ
อืม
ตัวชัดๆเลย
สี่โลนะ
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย เกือบเกือบเท่าๆของน้องอาร์ตนะเลย ใหญ่ หรือเรือใหญ่มาก มันก็อยู่อย่างนี้แหละเกาะเกาะอยู่ มันก็ไม่ได้อยู่ลึกหรอก
ใช่ตรงนี้มัน
ผมผม อ๋ออ๋อ มี
มันจะมีตัวเดียว
ฮะ
มันจะมีตัวเดียวนะ
ใช่ก็ตัวประจำตัวประจำอยู่นี่ไงผมว่า เผลอๆตัวน่าจะตัวเดียวกันกับ ของไอ้เฮ้ยไงเรียบอุ้ย
โอ้โห เหยื่อขึ้นต้นไม้ก่อน
อืม
เหยื่อขึ้นต้นไม้ เออ
<laughs> อันนี้อันนี้ได้คลิป
เหยื่อไม่ไปหาเหยื่อ ซื้อเลยพี่นนท์
อืม
ต้องห้าว
ขนาดตีตั้งหลายไม้นะรอบแรกอะ
ใช่ใช่
มันยังไม่เอา
เดี๋ยวเป็นกระทง
อันนี้น่าจะปลาชุดนี้แหละปลาชุดของน้าน้า นาริตได้นี่แหละ ไซส์น่าจะ เพราะปลาคอกเดียวกันนะผมว่าดูแล้วนะ
นั่นตอนโล่งๆมันไม่ ไม่กัดเลย
กัดอย่างนั้น
ตอนโล่งๆมันไม่กัดมันกัดอยู่ตรงกิ่งไม้
มันกัดอย่างนั้นกัดอย่างนั้น
อืม
นาริตตีกระโดดเข้าไปข้างในน่ะ ไอ้ซุ้มเนี่ยซุ้มเหมือนว่าคือตีข้ามไปอย่างเงี้ยกระโดดข้ามไป มันกัดข้างในเพราะเหยื่อตกกุ้มกัดตุ้ม
ว่า
แล้วไปเลยนะ
มันรอเลย
นาริตวัดปังเหมือนอยู่ไม่อยู่ มันโดนมันด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะเหมือนอยู่ไม่อยู่แล้วเหยื่อมันกระเด้งขึ้นมา กระเด้งขึ้นใบกอจ่าขึ้นมา แกก็เลยกอต่อแล้วพอตกตกลงข้างหน้าอย่างเงี้ยมันซัดเลยอีก
แม่งโคตรดุนะ
<laughs> เออ ก็เหมือนตัวเมื่อกี้ป่ะมันกัดข้างในพุ่มไม่โดนเรามาอยู่เงี้ยมันจะเอาอีก แต่การไม่โดนมันจะหายเลย ต้องรอมาใหม่
ใช่
เฮ้ยเอาอีกเว้ยได้อยู่แล้วเว้ยอยู่แล้วเว้ย เอ้ยใหญ่เว้ย มา มามา มา มา one two three four five เฮ้ยเหยียเฉยๆ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยเบรกหน่อยดิเบรกหน่อยเบรกหน่อย เออเบรกหน่อยเบรกหน่อยอ่ะถอยมาถอยมามามา มาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ใหญ่ว่ะ อุ้ย ได้คลิปป่ะวะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าหย่อนเลยนะ
อย่าหย่อนอย่าหย่อนตึงไว้ตึงไว้อย่างเดียวตึงไว้อย่างเดียวมันโดนเพดานด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งโดนเพดานด้วยเฮ้ยเข้าป่ะวะเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดง้าง อย่า
เบาเบาเบา
เบ็ดง้างเบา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 เบ็ดง้างเบ็ดง้างเบ็ดง้างเบาเบ็ดง้าง
ง้างเหรอยัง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 
เออเบ็ดง้างแล้ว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 ง้างแล้ว เบ็ดง้างแล้วอุ้ยไม่ทะลุด้วยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย เย้แค
บอสบอส่ โอ้ยแปดโลได้ไหม
อุ้ยไม่ง้างไม่ง้างโอ้เบ็ดมันอุ้ยง้างนิดนึงเบ็ดเข้าเออ
เบ็ด เบ็ดนัดแฟนไหม
โอ้ยเป็นตัวใหญ่นะโอ
อุ้ยได้เบ็ดใหญ่ว่ะ
้
โคตรใหญ่อะ
บอสแม่น้ำเจ้าพระยา
บอสว่ะ
อ้วนตับ
อืม
มีมีช่างกิโลมีช่างกิโลมีกี่ช่างกิโลวะ
มีมีมีกระช่างวะ ไม่หนุ
ไม่ได้เอามา
ไม่ของผมมีของผมมีเดี๋ยว
ถ่ายคนแรก
อ่า
นั่นเลยเด็ ไม่ลงไก่โปรทีไรไม่เคยได้พี่
เฮ้ย นะวันนี้แหละวันนี้แหละ
ก็ ก็ผมก็หลุด
นึกว่าจะไม่ซ้ำ แม่งเอาเว้ย
อืม
กำลังพูดอยู่ มันกัดชอบหายนะ
ต้องตื้อมันอ่ะ
เออง้างเปล่าวะเฮ้ย
ง้างว่ะ
ไม่ง้าง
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 เบ็ดทั้งแซม
แต่ไม่ส่งเลยเมื่อกี้
ใช้ได้
ไม่สด
นะนะ
ครั้งเดียวอ่ะ
นี่ครับผลงานเหยื่อเซเลบล็อบสเตอร์เอ้าโอ้โห ดู
ก็ถือ
ใหญ่จริงอะ
ถือเนี่ย
โหใหญ่ว่ะ
อะนะ
ต้องทำของคันนี้
เอาเอาเลย โอ้โห ใหญ่ว่ะ ยิ่งดูยิ่งใหญ่ว่ะ
หูใหญ่ว่ะเออเอาเอานั่งนั่งไอ้นี่ไว้
เออ
ต้องตักอ่ะ
เออ อือหือเอากล้องใครกล้องกล้องน้ำนนท์ใช่ไหม
ใครถ่ายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปหาไอ้นี่กัน
สองมันถ่ายว่า
เออ จะได้รู้ว่าชะโดแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ตัวเล็กนะ
บอสนะเนี่ยบอสนะเนี่ย
ผมว่าอยู่มันมีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่ เป็นไปได้เหรอวะมันจะไม่มีตัวใหญ่ผมว่า อันนี้พ่อแม่มันเลยอันนั้นละลูกมัน <laughs> ที่นาริตตกได้อะเอาเอาเอากล้องมา ในกล้องนั้นนนปะ
เอากล้องถ่ายที่ถ่าย
เอากล้องไหนที่ว่าชัดๆหน่อยสวยๆหน่อยเออนะเอา
พี่นนท์ถ่ายใช่ไหม
เอาเดี๋ยว
เอออ่ะ
ต้องวางตักมั้ง
ลองตักเหรอ นั่ง
เอาโอ้ระวังกดสปูน
กดกดสกุลหนึ่ง ไปทันผมด้วย
เอาใหญ่ๆนะนั่น
ถือแบบ แบะตัวให้มันเออ
อ้ามเลย รับรองว่าไม้นี้เสพยา ใครถามก็หูนะไม้ปิด
<laughs> ไม่บอกไม่บอก
ไม้ปิดนะไม้ปิด ตกไหนมาไม้ปิดไม้ปิด
ก็สินค้ามา โอ้โหมัน
นั่นดิ
ขึ้นต้นไม้เลย
เอา
น่ามี
โคตรน่ามีตัวเลยนะ
โอ้ นี่ไง นี่ไงบอกแล้วมันต้องอยู่ พี่นนท์พี่นนท์คันระวังคันยืนยืนยืนคันยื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 น คันงงไม่น่ากลัวเลย บอกว่ามันรูนั้นต้องมีไม่โคตรสวย
โอ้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 ย
เด็กนนดี
ใหญ่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
รูนั้นต้องมี
เออ
รูแม่งโคตรสวยเลย
แม่งน่ามีฮะ
ใช่
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ไม่ได้ชนเลย
อุ้ยมานี่แล้วอย่าให้มาไกลนะอย่าให้มาไกล
แม่งพุ่งออกมาโคตรน่ากลัวเลย
เออ แม่งปูดออกมาเลยอ่ะ อู้ยอู้ย
<laughs>
ลากไปก่อนลากไปก่อนนั่นลากไปก่อนลากไปก่อนลากไปก่อนเดี๋ยวออกข้างนอกเดี๋ยวออกข้างนอกเออลากไป
โอ้ยเข้า
เข้าเบ้าเหรอ
เข้าไปทาง
เฮ้ย
โลกว่า เดี๋ยวปึ๊ดเลย
<coughs> รอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนะอย่าเพิ่งนี้ <laughs>
อ่อน
คันอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
โอ้ขนาดคันตัวนี้ยังโอ้ขนาดนี้นะนนท์
สุดนะติดไม่ทะลุนะ
ทะลุทะลุเบ้า ทะลุเบ้า นั่นตึงไว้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 
พันแม่งหักว่ะ
ยืนยืนไว้
เอามามาลากมา อุ้ยเหี้ยเอ้ย โอเคอุ้ยใหญ่อยู่สามโล
สามสี่อ่ะ
ใช่
แล้ว
เอ้ยรอด
จะได้สุด
ไอ้เจ้ yes รอด รอดแล้ว
เอ้ย
สบายแล้ว
รอดคู่
เราจะได้สุด
เฮ้ย
วิ่ง
แม่งวิ่งมากัดอ้าวเนี่ย ใหญ่อยู่นะ
สองโลกว่า
เนี่ยสามโลเดี๋ยวชั่งดูก็ได้ถั่วพอทีตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ยอมชั่งเลยว่า
ทะลุไม่ทะลุติดเพดาน
ไม่ทะลุอ่ะ
ไม่ทะลุ
ไม่เข้าร่อง
เข้าเข้าตาเข้าร่องตา
เข้าร่องตาเข้าร่องตาแต่ไม่เข้า
เฮ้ย
เข้าเข้าร่องตาแต่ไม่ทะลุยังไงนี่เข้าตรงนี้ gripper
ที่เพิ่ม
นี่
รอด
เหยื่อ
คิม gripper ดีๆแม่
เอาเสียบนะเหยื่อ
ไม่ติด
เอาเหยื่อเสียบป่ะ
เปิดนั่น
เอาเออว่ะเหยื่อหายไปแล้ว
เอา ปลดก่อนแล้วล่ะเสียบ
มีครีมปลดป่ะ ปลดแล้วเสียบเหยื่อกันก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป โอ้ อืม อืม แต่ละตัว คม
ของก็ต้องขายเหล้ากินอย่างสู้ชีวิต
ช็อตกัดอย่างโหดอ่ะ
ฮะ โอ้โห ช็อตสวยมาก
ช็อตแบบ แต่เขารู้หมดเลยเนี่ยตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้ ไม่รู้หรอกมีนาริสรู้คนเดียว
ไม่ถึง ไม่ถึงเมตรเลยแล้วก็
ตื่นอยู่
ตื่นตื่นแล้ว
โอ้
หมดละหมาย
หมดความหวังนั่งน้ำตาเลีย โอ้โห
น้ำก็มันลงเร็วเร็วเกินอ่ะ
แต่เราคาดหวังไว้ไม่ใช่เลย
มันลงแล้วมันขุ่นเกินอ่ะ
เออ
ปลามันหนีหมดแน่นอนเลย
ไม่มีที่แล้วนะ
ผมเปิดผมหมดเลยแต่น้ำ
ก็ไม่จัดแหละแต่ใกล้จะแห้งแล้ว เราไม่รู้ว่าทางขึ้นมันเป็นยังไงด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้แหลมอ่ะเกิดขึ้นไม่ได้นี่เรียบร้อยเลย
นี่มันลง
คือว่าน้าน้าพ่อลงตรงไหนตรงที่เดิมอ่ะ
ลงพลันพี่
อ๋อ
เอ้ยใต้ใต้สะพานใต้สะพาน
อ่าอ่าอ่ามันมีที่ลงนะ
ใช่ครับ